โรงเรียนบ้านทุ่งสว่างราษฎร์พัฒนา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนจำนวน 43 คน โรงเรียนบ้านทุ่งสว่างราษฎร์พัฒนา ได้จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านทุ่งสว่าง มุ่งเน้นการศึกษาต่อตั้งแต่ระดับปฐมวัย โดยการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรปฐมวัยพุทธศักราช 2560 มีการจัดการเรียนการสอนดังนี้ ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และพัฒนาที่ควบคุมเด็กปฐมวัยทุกคน ยึดหลักการอบรมเลี้ยงดูให้การศึกษาที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ยึดพัฒนาการและพัฒนาการเด็กเป็นองค์รวมผ่านการเล่นอย่างมีความหมาย การจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้เด็กมีทักษะชีวิต และสามารถปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นคนดี มีวินัย และมีความสุข สร้างความรู้ ความเข้าใจ และประสานความร่วมมือในการพัฒนาเด็ก ระหว่างสถานศึกษากับพ่อแม่ ครอบครัว ชุมชน และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านทุ่งสว่าง ได้รับรางวัลตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย และยังได้รับรางวัล ครูผู้สอนปฐมวัยดีเด่น โรงเรียนบ้านทุ่งสว่างราษฎร์พัฒนา อยากให้เด็กๆเติบโตตามวัย และมีสุขภาพจิตดี มีคุณธรรม และเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุขต่อไป